สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะมาพาทำน้ำยาล้างจานฟักข้าวนะคะ ใช้แล้วนุ่มมือถนอมมือมากเลยนะคะ เพื่อนๆป้าหมูทำใช้หลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ป้าหมูก็ซื้อชุดทำน้ำยาล้างจานสำเร็จรูปนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้ ชุดทำน้ำยาล้างจานสิบกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการเตรียมฟักข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะ ลูกฟักข้าวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เราผ่าครึ่งออกมานะคะ จะมีเนื้อเยื่อสีแดงๆแบบนี้นะคะ เราจะขูดเอาแต่เนื้อเยื่อนะคะ พอเราได้เนื้อเยื่อแบบนี้มานะคะ เพื่อนๆ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เราจะบีบเอา เยื่อสีแดงออกนะคะ เพื่อนๆใช้กระชอนรองแบบนี้นะคะ จะได้ บีบง่ายนะ นี่นะคะ พอเราได้ น้ำเยื่อฟักข้าวมาแบบนี้นะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆ ปั่นเสร็จแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกรองแล้วก็ลงหม้อต้มอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟ ต้มนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอาแค่พอร้อนแบบนี้นะคะ ไม่เอาถึงกับเดือดมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมากรองอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าหมูก็ใช้ชุดทำน้ำยาล้างจานสำเร็จรูปนะคะสิบกิโลนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำสะอาดนะคะสิบกิโลที่ป้าหมูเตรียมเอาไว้นะ ป้าหมูก็จะแบ่งน้ำบางส่วนนะคะ ไปต้มฟักข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวเชื้อก่อนนะ ป้าหมูจะแบ่งน้ำออกมานะคะ จากสิบลิตรของเรานะ เพื่อผสมให้ ส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะ พอเราผสม เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ ผงข้นนะคะ หรือว่าเกลือนะคะ ลงไป เขามีกันเสียมาให้เรียบร้อยนะคะ เราใส่ลงไปหมดเลย เราค่อยๆผสมให้เข้ากันนะคะ พอเราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำสมุนไพรนะคะ แล้วก็ พอเราผสมน้ำยาสำเร็จรูปให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ ป้าหมูก็ทยอยใส่น้ำฟักข้าวที่ต้มไว้นะ ก็ คน ให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ สีที่ได้นี่ก็จะเป็นสีของฟักข้าวนะคะ ที่ เข้ม จัดนะคะ เพราะว่าเราได้ฟักข้าวที่สุกเต็มที่แล้วนะคะ เนื้อเยื่อด้านในก็จะออกสีส้มนะคะ ส้มเข้มจนออกแดงนะคะ เพื่อนๆแทบไม่ต้องเติมสีเพิ่มเลยก็ได้นะ แต่ถ้า สมาชิกคนไหนนะคะ เห็นว่าสียังอ่อนอยู่นะคะ ก็สามารถเติมสีส้มที่เป็นสีผสมอาหารเข้าไปได้นะ เดี๋ยวป้าหมูจะพาเติมนะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่พอใจสีที่ได้ของฟักข้าวนะ เพื่อนก็สามารถจะเติมเป็นสีผสมอาหารนะคะ สีส้มแบบนี้นะ สักหยดสองหยดได้นะคะ เพราะว่าสีผสมอาหารนะคะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ใช้ในการทำอาหารหรือทำขนมนะคะ ก็จะปลอดภัยสำหรับสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ป้าหมูก็เติมไปสองหยดนะ เห็นไหมคะ สีก็จะสวยน่าใช้ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานฟักข้าวของป้าหมูนะ แต่ว่าป้าหมูจะต้องรอให้ฟองเขายุบตัวนะคะ
ค่ะ น้ำยาล้างจานฟักข้าวของป้าหมูนะ
ทิ้ง
ทิ้งไว้จนฟองยุบ ลงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักเก็บใส่ภาชนะกันเลยนะ
นี่นะคะ ก็สีก็จะประมาณนี้นะ ไม่ เข้มจนเกินไปนะคะกำลังน่าใช้
ความข้นหนืดก็โอเคเลยนะคะ สมาชิกทำตามได้เลยนะ
น้ำยาล้างจานฟักข้าวของป้าหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆกลิ่นก็หอมมากด้วยนะคะ ใช้แล้วก็ถนอมมือนะคะ มือไม่ลอกไม่เปื่อยนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ